คือระยองเนี่ยเอ่อเนื่องจากเป็นทีมเล็กๆนะครับ
ค่ะ
เอ่อ งบประมาณก็น้อย
พยายามเชียร์ให้เต็มที่ครับ
ค่ะ
ผลการแข่งขันไม่มีผลอะไรกับผมเลย
ค่ะ
ถึงจะตกชั้นมาแฟนบอลก็ไม่ได้ว่าจะทอดทิ้งทางระยองเอฟซีไปไหน
ทุกคนที่ อ่า มีใจทุ่มเทให้กับทีมนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกๆคน
ก็วันนี้เราเต็มที่นะครับ เราก็ยังพยายามจะสร้างผลงานให้ให้แฟนบอลมีความสุขนะครับ
สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราอยู่ที่สนาม
เอ่อระยองสเตเดียมครับผม
ระยองสเตเดียมค่ะระยองสเตเดียมนะคะ ก็คือวันนี้เป็นอ่านัดสำคัญของระยอง เอฟ ซี กับชลบุรี เอฟ ซี
ครับ
นะคะอ่าอยากจะทราบความรู้สึกว่า ผลงานตลอดทั้งปีของระยอง เอฟ ซี เนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือระยองเนี่ยเอ่อเนื่องจากเป็นทีมเล็กๆนะครับเอ่อ
ค่ะ
งบประมาณก็น้อย
ค่ะ
แล้วมาเจอโควิดอีก
ค่ะ
ทำให้เอ่อ ผลงานของทีมเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควร
ค่ะ
ทำให้ตกชั้นไปเล่นทีสอง
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่แฟนคลับก็ยังติดตามให้กำลังใจทีมอยู่ ตลอดไปอะครับ
ค่ะ แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับนัดนี้นะคะ ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายนะคะ ของระยอง เอฟ ซี บนลีกสูงสุดเลย
ครับก็ก็ก็หวังไว้นะครับว่านักเตะระยองจะสู้เต็มที่แล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ขอตามแต้มในบ้านให้กับแฟนบอลครับ
ค่ะ ค่ะ มีอะไรจะฝากถึงแฟนบอลของระยอง เอฟ ซี บ้างไหมคะ
ก็ฝากให้แฟนบอลทุกท่านนะครับเข้ามาเชียร์ให้กำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปีหน้าเราก็หวังไว้ว่าเราจะกลับไปเล่นทีหนึ่งต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี BallThai กินเที่ยวดูบอลนะคะ วันนี้นะคะเราจะสัมภาษณ์ที่
ชื่อนิมิตครับ
ค่ะทีมแฟนคลับทีมระยอง เอฟ ซี นะคะ อยากจะทราบความรู้สึกอะค่ะว่า ผลงานของระยอง เอฟ ซี ตลอดทั้งปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็อย่างที่ เห็นนะครับก็ เราก็สู้เต็มที่แล้วครับ
ค่ะ
ด้วยศักยภาพหลาย ๆ อย่าง
ค่ะ แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับนัดครั้งสุดท้ายนี้นะคะ บนลีกสูงสุดของระยอง เอฟ ซี ค่ะ
ก็จะพยายามเชียร์ให้เต็มที่ครับ
ค่ะ
ผลการแข่งขันไม่มีผลอะไรกับผมเลย
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับของระยอง เอฟ ซี บ้างคะ
ก็ผมเชื่อว่าคนที่เป็นแฟนคลับระยองเขา เขาพร้อมที่จะสนับสนุนทีมตลอดไม่ว่าทีมจะอยู่ระดับไหน
ค่ะ
ผมมีความเชื่ออย่างนั้นครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี บอลไทยกินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราอยู่กับพี่
พี่มดครับ
พี่มดนะคะ แฟนคลับระยอง เอฟ ซี นั่นเองนะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ กับผลงานตลอดทั้งปีของระยอง เอฟ ซี ค่ะ
ก็ภูมิใจครับที่ว่าเราได้ก้าวขึ้นมาในชั้นที่หนึ่งแล้วก็ภูมิใจในผลงานในศักยภาพของนักเตะของเราก็มันมีความสามารถเพียงเท่านี้ครับถึงจะตกชั้นมาแฟนบอลก็ไม่ได้ว่าจะทอดทิ้งทางระยอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ไปไหน
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ได้ตามเชียร์กันมาอย่างพวกผมนี่ก็ตามเชียร์กันมาสิบปีเต็มๆจากดิวิชั่นสองจนถึงทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ นี่แฟนพันธุ์แท้เลยค่ะ
ครับผม
แล้วพี่มีเอ่อพี่มดมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับเอ่อการแข่งขันนัดครั้งนัดสุดท้ายเนี้ยของระยอง เอฟ ซี บนลีกสูงสุดเลย
ก็รู้สึกดีใจครับ
ค่ะ
ที่เรายังได้ขึ้นมาในลีกสูงสุดหนึ่งปี
ค่ะ
ในอนาคตเราอาจจะขึ้นมาอีกผมก็ยังตามเชียร์กับเพื่อนๆก็จะตามเชียร์ทุกทุกฤดูกาลและทุกดิวิชั่น
ค่ะ
ของไทยลีกของที่ก็จัดขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับของระยอง เอฟ ซี บ้างคะ
ครับก็ขออย่าให้ทอดทิ้งระยอง เอฟ ซี เลยครับเพราะว่าระยอง เอฟ ซี เป็นทีมรากหญ้าของจังหวัดระยอง
ค่ะ
ที่ได้เกิดมาแล้วก็สร้างขึ้นมาตั้งแต่ดิวิชั่นสองจนถึงลีกสูงสุดของประเทศไทยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี บอลไทยกินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราอยู่กับน้อง
อ่าครับ บีครับ
อ่า พากับบีนะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ กับเอ่อระยอง เอฟ ซี เอ่อตลอดทั้งฤดูกาลนี้
มันที่พูดถึงมันเกินคาดแล้วครับพี่ตั้งแต่ที่เราขึ้นมาแล้วที่เหลือมันเป็นกำไรแล้วฮะ เพราะว่าด้วยศักยภาพและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ด้วยทุนด้วยอะไรด้วยครับ ปัญหามันเยอะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ถึงจะตกชั้นไปก็ก็มีความภูมิใจอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ใช่พี่
แล้วก็ภูมิใจครับ
ค่ะ แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ กับนัดนี้นัดครั้งสุดท้ายของระยอง เอฟ ซี บนลีกสูงสุดเลยอะ
ผมคิดว่ามีแต้มในบ้านนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องโบนัสคือสามแต้มอ่ะ
ค่ะ น้อง
แน่ๆ
ผมก็
อืม
สามแต้มเท่านั้นครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณน้องพากับน้องบีด้วยนะคะ
ดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราอยู่กับพี่แนนนะคะชลบุรีเอฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซีค่ะ ค่ะเอ่อพี่แนนมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับ ชลบุรี เอฟ ซี เกี่ยวกับการเล่นตลอดทั้งฤดูกาลนี้เลยค่ะ
อ๋อ ฤดูกาลนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะคะ
ค่ะ
กว่าเราจะหลุดรอดมาได้ก็ลุ้นตกเกือบตกชั้นเหมือน ก็ดีใจค่ะที่ได้ไปต่อนะคะ ก็อยากจะฝากทีมชลบุรีค่ะ เรามีโอกาสแล้วก็มีมีอ่าสมาชิกหรือมีนักเตะที่ดีแล้วมีโค้ชที่ดีแล้วก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ
ค่ะ
สปอนเซอร์ต่างๆก็สนับสนุนเราเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ปีหน้าค่ะ
ค่ะ
ดีกว่าเดิมนะคะ ขอให้สร้างขวัญและกำลังใจเพื่อแฟนบอลกลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะ แล้วคิดว่านัดนี้ จะเป็นยังไงบ้างคะ
นัดนี้เหรอคะ <laughs> ก็ ทีมเชียร์เราไม่ได้หวังอะไรอะค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็อยากจะให้แบบพัฒนาให้ดีกว่าเดิมดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากไม่อยากไม่อยากจะคาดหวังคะแนนแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ายังไงก็ที่ผ่านมารู้อยู่ว่าเราก็เหนื่อยเหนื่อยกันมาทั้งทั้งทั้งเกมแล้วปีนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่แนนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ทุกคนเลยค่ะ
ไปสองทีไปถึงสุดเส้นหลังแล้วไม่มีเหลี่ยมจะเปิดโยนมาจังหวะนี้ แล้วลองยิงกับโกชีแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหบอลเสียบตาข่ายเข้าไปครับระยอง เอฟ ซี ออกนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากโกชิโอคูโบครับบอลยังไม่ออกเลยครับพิทบู เปิดมาแล้วเป็นเทพิทักษ์ครับมงเช็ดมาให้โอคูโบครับ
บอลตกพื้นทีหนึ่งนะครับก็เลยทำให้สินทวีชัยกะจังหวะตรงนี้ไม่ดีครับดูครับยิงไม่มีฉลับใครเลยครับยิงดีมากครับโกชิ โอ้แล้วเทพิทักษ์โหม่งลูกนี้เนี่ยกลายเป็นแอสซิสต์ที่หกของเขาในฤดูกาลนี้เลยครับ โอ้
จ่ายหักโอ้โหไม่ยอมเปิดไม่ยอมยิงครับไปจ่ายลูกนี้ก็เลยหมดโอกาสเลยครับเพราะผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับก็เป็นอันว่าระยอง เอฟ ซี ครับ แมตช์สุดท้ายของฤดูกาลครับเปิดบ้านเสมอกับชลบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบสุดมันเลยครับ
โอ้เป็นเกมที่สนุกจริงๆครับแม้ว่าสุดท้ายไม่มีผู้ชนะก็ตามนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะการแข่งขันระหว่างระยอง เอฟ ซี กับชลบุรี เอฟ ซี นะคะก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะปรากฏว่าระยอง เอฟ ซี ก็เสมอนะคะชลบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะซึ่งเป็นนัดที่ สูสีนะคะคู่แข่งกันแบบ เขาเรียกอะไรสมน้ำสมเนื้อกันจริงๆเลยนะคะแล้วระยอง เอฟ ซี เนี่ยเล่นดีมากๆเลยนะคะต้องเป็นกำลังใจให้กับระยอง เอฟ ซี ครั้งต่อไปนะคะ
ด้วยศรัทธามารวมกัน ด้วยจิตที่ผูกพันผ่านคืนวันมาเนิ่นนานพวกเรารวมกันสานความฝันอันยิ่งใหญ่ ไม่คุณ
ผลจะออกมาเสมอผมก็ยังโอเคทุกคนที่ อ่า มีใจทุ่มเทให้กับทีมนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกๆคน ครับ เพราะว่าแค่จังหวะนี้นิดเดียว ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังสู้กันต่อ แล้วให้ก็จะเช็คว่าไอ้ไป เอ่อ ไปกสมุทรนะมีใครบ้าง แถวเนี้ย
ระบุวันได้ไหมสจ
นะ
ระบุวันได้ไหม
เราวันได้ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวขอบอกแจ้งตรงนี้นะผมขอ เช็คนิดนึง อ่า
โอเค
ค่ะวันนี้เกมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็วันนี้เราเต็มที่นะครับ เราก็ยังพยายามจะสร้างผลงานให้ให้แฟนบอลมีความสุขนะครับ จนถึงวันนี้แมตช์สุดท้ายเราอยากจะเล่นเอาใจแฟนบอลแหละ เล่นเต็มที่เล่นที่อยากจะชนะ
ค่ะ
เล่นเพื่อชนะไม่เคยคิดว่าจะเสมอหรือจะแพ้เลยทุกแมตช์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ก็เสียดายช่วงท้ายเราอาจจะยังไม่แข็งแรงพอที่จะต้านทาง ทางชลบุรีนะที่ที่มีคุณภาพผู้เล่นมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีโอกาสลูกที่สองมันไม่มานะครับอือฮึ
ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ระยอง เอฟ ซี นะคะ
ครับ ก็อยาก
ค่ะ
บอกแฟนบอลว่าวันนี้เราก็ทำเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะประสบการณ์ของลีกสูงสุดที่เราผ่านมาถึงวันนี้นะครับ เป็นประสบการณ์ที่มีประสบการณ์มีมีค่ามากนะครับทั้งทั้งนักฟุตบอลสตาฟโค้ชหรือทีมผู้บริหารแล้วก็แฟนบอลนะครับ
ค่ะ
อยากให้เราเราไม่ทิ้งกัน แล้วก็สู้ด้วยด้วยกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ฤดูกาลหน้าไม่ว่าจะเล่นลีกไหนนะอยากให้มาชมมาเชียร์กันต่อ แล้วก็พวกเราจะจะพัฒนาให้มันดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ให้มันมีผลงานที่ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ผลิดอกออกผลนะ
ค่ะ
พูดถึงว่าเราทำมาจากลีกรากหญ้าขึ้นมาถึงลีกสูงสุดได้ด้วยผู้เล่น ต้องเรียกว่าชุดที่เราอยู่ด้วยกันมานานน่ะ
ค่ะ
นะมาถึงวันนี้ก็ก็คิดว่าจะพยายามเก็บผู้เล่นคนสำคัญของเราให้ได้ให้มากที่สุดแล้วเดี๋ยวฤดูกาลหน้ามาลุยด้วยกันต่อครับผม
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ธงค่ะ
ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่
เจอกันจ้าจ้าขอบคุณนะขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศนะคะของระยอง เอฟ ซี นะคะซึ่งค่ะก็คือทีมของระยอง เอฟ ซี เนี่ยก็คือจะตกชั้นไปนะคะไปอยู่ ไทยลีกสองนะคะแล้วก็คอยติดตามกันนะคะว่าระยอง เอฟ ซี ในไทยลีกสองเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะก็ยังสู้เหมือนเดิมนะคะเป็นกำลังใจให้กับระยอง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์รักกดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกันออกมาเยอะๆนะคะแล้วเจอกันค่ะคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี บอลไทยกินเที่ยวดูบอลค่ะ